สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะ
Nissan March ตัว V เกียร์ออโต้นะคะ ท่านใดที่ชื่นชอบรถคันเล็กๆนะคะ ต้องการแบบสดได้ผ่อนได้นะคะ คันนี้มาให้ท่านจับจองแล้วค่ะ ผ่อนได้สบายๆด้วยนะคะ Nissan March ตัว V เกียร์ออโต้ค่ะทุกท่าน คันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสาม ค่ะ Airbag เอ บี เอส อยู่ครบ รถสวยเครื่องดี แอร์เย็น เลขไมล์น้อยนะคะ ทางด้านผู้ขายตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ซื้อสดสามารถเจรจาต่อรองกันได้ค่ะ หรือว่าต้องการผ่อนต้องการจัดไฟแนนซ์นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์เลยค่ะ และผ่อนอย่างสบายๆด้วยนะคะ ภายในสภาพสวยค่ะ เจ้าของดูแลกันเป็นอย่างดีค่ะ เครื่องยนต์ก็ประหยัดมากๆ ประหยัดทุกการเดินทางนะคะ คันเล็กๆกระทัดรัด เรือนไมล์ขึ้นครบ เลขไมล์ แปดหมื่นสองพัน กว่าโลค่ะ ยังไม่ถึงแสนโลเลยนะคะ ถือว่าใช้น้อยมากค่ะทุกท่าน สนใจสอบถามเพิ่มเติมหรือนัดดูรถนะคะ เน้นโทรโดยตรงค่ะ ตามเบอร์โทรใต้คลิป อัปเดตสถานะของรถก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ เพื่อความสะดวกและความสบายใจกับผู้ซื้อผู้ขายทั้งสองฝ่ายค่ะ นัดล่วงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ